มาถึงคู่ที่หลายๆคนรอคอยรอชมว่าจะเกิดหรือไม่เกิดจะชนหรือไม่ชนนะครับนี่คือการชนของนิลแซมเพชรพันล้านหรือว่าแบ้น้อยครับชนกับ โหนดเพชรมนังหรือว่าไอ้ไข่แดงครับของน้องโอ๊ตมนังสตูล ที่เห็นอยู่ในจอในขณะนี้โอ้โหคนนี่รุมกันมองไม่เห็นวัวแล้วครับนี่คือแบ้น้อยครับ และนี่ก็คือไอ้ไข่แดงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาตรงนี้อีกสักครู่เดียวอีกสักแป๊บเดียวเนี่ยแหละฮะ เอาละครับตอนนี้กรรมการก็เคลียร์พี่เลี้ยงในสนามแล้วครับ นี่แหละครับตอนนี้ไอ้ไข่แดงนี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับเราถึงจะได้เห็นเนื้อเห็นตัวเขาแบบเต็มๆสักทีแล้วครับตอนนี้ เอาละครับ คนในสนามนี่เยอะจริงๆแล้วครับ เอาละครับกรรมการนี่ให้สัญญาณ ปล่อยวัวแล้วครับ ไอ้แบ่น้อยนี่ไม่พันเขานะครับ ไข่แดงนี่พันเขาฉะนั้นเราจะดูกันง่ายๆเอาละครับแบ่น้อยแซะซ้ายเข้าไปแซะซ้ายแซะอยู่นั่นแหละครับ มีเขาใช้เขาให้เป็นประโยชน์อุ้ยโดนลูกนี้ครับเอาละครับล็อกติดหน้าล็อกติดแล้วครับ ล็อกหลุดครับหลุดแล้วอัดไปเรื่อยๆครับ ไข่แดงจะโต้ไข่แดงโต้ แดงน้อยสวน โอ้โหบอกว่าทั้งคู่นี่ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ ต่างคนต่างใส่กันเต็มที่ครับ มาแล้วครับต่างคนต่างเปิดแผลแล้วครับ นี่ฮะแบ่น้อยตะแคงเข้า นี่แหละครับแหมสมเป็นวัวเงินล้านจริงๆเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ โอ้โห โอ้ใส่กันไม่ยั้งนี่เห็นมานี่หน้าขวานี่เอาแล้วครับใต้ตาแบ่น้อยนี่แผลมาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ย โอ้ยโดนเจ็บๆทั้งนั้นครับโดนหนักๆทั้งนั้นแต่แม่ก็ไม่กลัวครับเดินใส่เข้าไป ไอ้ไข่แดงยังจิ้มคาไว้อยู่ครับยังค้ำอยู่ นี่โอ้ยโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ เพิ่งผ่านมา1 นาที นี่แหละครับ อุ้ยแบนี่เดินใส่อย่างเดียวแล้วครับ โดนซ้ำลูกนี้ครับ แบ่น้อยวิ่งเข้าไปใส่แล้วครับ โอ้ยโดนโต้ไข่แดงโต้ ดัก โอ้ยมาอย่างนี้นี่ แม่ เอาละครับ โอ้โหใต้ตาขวานี่โดนแผลเยอะครับ
ไม่ใช่น้ำมาปลอบเรานะครับมันเจ็บตัวกับแม่น้อยกับแม่น้อย
แบ่น้อยจิ้มครับ โอ้ยดูครับยังมีเวลาครับยังมีเวลาให้ไอ้ไข่แดงนี่กลับเข้ามาครับ พี่เลี้ยงก็ต้องทำงาน โอ้โหต้องบอกว่ามายังไงไปอย่างนั้นแหละครับ โอ้ยเหนื่อยจริงๆครับแค่2 นาที ใช้เวลาไปแค่2 นาทีเสร็จๆแล้วครับ
แน่นอนจากที่พูดมากันเต็มทั้งเต็มกระมังเต็มพวกเต็มย่าง ควายวัว เลี้ยงวัวคนตัดหญ้าให้วัวเจ้าพ่อวัว และคนที่ไม่เป็นไรกับวัวมากันลุยนะแม็กมากับวัว
นี่แหละครับ โอ้โหบอกว่าโดนเข้าไปอย่างนี้นี่ กรรมการก็ดูแล้วครับ กรรมการกลางในสนามและแล้วครับและแล้วผลประกอบการที่ออกมานี่อยู่ที่แบ้ครับ นี่คือนินแซมเพชรพันล้านหรือว่าแบ้น้อยครับ ชนะอย่างสมศักดิ์ศรีแต่ว่าเจ็บเยอะจริงๆนะครับ
ไม่นาน แต่ว่ามัน